เล่นกีตาร์เป็นหลักครับชิ้นอื่นก็เป็นเรื่องของการเล่นเพื่อรู้ว่าเอ่อควรอ่าชิ้นนั้น
ครับ
character เป็นไงเพื่อเพื่อการ
อืม
balance เรื่อง sound มากกว่าครับ
แต่แต่เป็นการเล่นในสไตล์ของ BLUEGRASS
ใช่ครับ
ผมเห็นมันเล่นยังไงนะมัน picking มันมันไหนลองลองเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมมันมีสไตล์ของมันเนี่ย
<laughs> ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็น rhythm มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เออ
บุ๊กชิอืมอืมอะไรประมาณนี้
คือจะมีพวกลูกเล่นไปเรื่อยๆอยู่นะ
โซโล่ ใช่ใช่ครับ
อะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับมันก็จะเป็นอ่า pattern ของมันนะครับพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็จะเข้าใจมันก็จะมี
อ๋อ
อะไรลูกโซโล่อะไรของมันอยู่ข้างในจริงแล้วมันมันมันหาไม่ยากครับมันอยู่ในนี้หมดเลย
อืมผมนี่ไม่ค่อยถนัดเลยนะโอ้โหคือมันจะไปเองของมันเลยคนที่เล่นแนวนี้เนี่ย
ใช่ครับใช่มัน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 คือการเล่นคอร์ดนั่นแหละครับมันมันถ้าเกิดเราเล่นคอร์ดเราก็เล่นโซโล่ได้แล้วมันก็คือเอาเอาสัดส่วนมาขยายแค่นั้นเองแล้วก็เพิ่มเติมตัวโน้ตไปจากในคอร์ด
อืม อืม สายที่เล่นนี่ก็ใหญ่มากเลยนะ
ครับ
นี่ครับกีตาร์ตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรนะมาติน
อ่า Martin ครับ Martin
นะครับ ราคาก็ไม่น้อยนะฮะจะบอกได้เลยว่ามาตินนี่เป็นกีตาร์ที่มือกีตาร์อะคูสติกเนี่ยใฝ่ฝันกันมากเลยนะฮะถ้าถ้าคุณได้ไปร้านมาตินจริงๆนะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะโอ้โห
ใช่ ใช่ครับครับ
ผมนี่ไปอยู่เป็นวันเลยนะเท่านั้น <laughs> อยากได้ฮะแต่ไม่มีตังค์
ใช่คือแบบ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นกีตาร์รุ่นพิเศษนิดนึงนะครับเป็นตัวที่เอ่อวิศวกรชื่อไมค์ลองเวิร์สของ Martin เขาเป็นคนทำตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสีย
อ๋อ เอาเหรอ
ใช่ครับไมค์ลองเวิร์ดเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ร่วมออกแบบรุ่น D ดี ยี่สิบแปด ของมาร์ตินพัฒนามาแล้วก็เป็นวิศวกรที่ดูแลการผลิตของมาร์ตินทั้งหมดแล้วก็ตอนที่เขาจะก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ทำรุ่นนี้แล้วก็ทิ้งลายเซ็นไว้
อืม โอ้
ก็เลยเป็นรุ่นที่เมืองไทยน่าจะมีไม่กี่ตัว
อืมหน้าไม้นี่สวยมากนะฮะตรงลายนะนะ
ใช่ครับไม้ไม้หน้าจะเป็นเอดิรอนแดก
โอ้โห
ไม้หลังก็จะเป็น
ราคานี่เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน
<laughs> แต่ผมได้ผมโชคดีผมได้กีตาร์ตัวนี้มาไม่แพงมากผมได้มาจากคือต้องบอกว่า BLUEGRASS เนี่ยมันเป็นเรื่องของการสืบทอดสายสายเลือดผมได้มาจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เขาชอบ BLUEGRASS มากๆก็คือเฮียบุ้ง
อืม
เฮียบุ้งเนี่ยเป็นคนที่บินไปเชียงใหม่คนเชียงใหม่จะรู้จักดีว่าเฮียบุ้งเป็นคนที่ที่ support เรื่อง BLUEGRASS หมดเลยเขาเป็นคนที่รัก
อืม
BLUEGRASS มากแล้วก็กีตาร์ตัวนี้มีหลายคนอยากได้มากตอนที่ตอนตอนนี้ตอนนี้ท่านไม่สบายท่านก็จำเป็นต้องขาย
ครับ
แล้วผมไปหาแกผมก็บอกเขาว่าผมเนี่ยคุณอาผมไม่มีตังค์ผมมีตังค์อยู่แค่นี้
อืม
คุณอาบอกว่ามีเท่าไหร่ไปหามาแล้วก็ที่เหลือผ่อนเอา
โอ้โห
ซึ่งผมซื้อถูกมากครับถูกมากตัวนี้ถือได้ถูกมากครับ
ถูกมากนี่ประมาณเท่าไหร่ฮะ <laughs> บอกเลย
<laughs> เอา
ถูกมาก
ถูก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 กว่าราคาปกติประมาณสามเท่า
ราคาพอๆโอ้โหเรื่องของ BLUEGRASS นี่เป็นเรื่องของดนตรีธรรมชาติ
ครับ
Thai Side Walk ทำไมถึงต้องคิดว่าเรา จะไปอยู่กับภาคการเกษตร เราไปอยู่กับสังคม
อืม
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ผมว่าหนึ่งเนี่ยโดยส่วนตัวผมว่าเวลาเราอยู่กับอะไรแบบเนี้ยเรามีความสุขนะเรารู้สึกเราผ่อนคลายเรารู้สึกเรารู้สึกดีอะเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องไปแข่งขันกับผู้คนอะไรมากแล้วมันก็ผมว่าภาคการเกษตรเนี่ยมันมันมันครบเลยนะมันยังชีพได้มันอะไรได้อยู่กับมันแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดมันขาดมันก็ขาดแค่ความรื่นรมย์ขาดสุนทรียะผมว่าตรงนี้ไปเติมได้นี่นี่นี่คือ point ที่หนึ่ง
เยี่ยมมาก
ใช่ครับแล้วก็
เพราะการการเกษตรมันดูจะเหนื่อยยากร้อนแล้ว
<chuckles> ใช่ครับคือมันมันหลายๆอย่างคือดนตรีดนตรี BLUEGRASS เนี่ยมันมันมันอยู่ในเมืองเคนทักกี้นะครับต้นกำเนิดก็อยู่ใน
ครับ ที่โน่นเขาอยู่ในฟาร์มอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่เพียงแต่ว่าเอ่อเวลาที่เราตีความภาคการเกษตรของเรากับฝรั่งมันคนละอย่างกันคือคือคือที่อเมริกามันจะมีเหนือกับใต้ใช่ไหมครับ
เออ ครับ
ตอนที่เราตอนที่มีสงครามกลางเมืองเนี่ยฝ่ายใต้รบกับฝ่ายเหนือก็คือรบกันรบกันระหว่างอุตสาหกรรมกับเกษตรกรรม
ครับ ครับ
เพราะว่าทางใต้เนี่ยเป็นเป็นเกษตรกรรมหมดเลย
อืม
ทางเหนือก็เริ่มทำอุตสาหกรรมแล้วก็รบกันแต่ปรากฏว่าฝ่ายเหนือชนะแค่นั้นเองอืมแต่ว่าฝ่ายใต้ก็จะเล่นดนตรีพวกนี้อยู่
ครับ อืม ก็ใครที่ติดตามเรื่องของอเมริกาเนี่ย Civil War เป็นช่วงเวลาที่
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าเป็นความทุกข์ทรมานของคนอเมริกันมากๆนะครับมีหนังมากมาย
ใช่
มีมีที่ถ่ายทอดออกมานะให้คุณได้ไปติดตามเนี่ยไปดูได้เลยครับกว่าเขาจะรวมกันได้เป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกัน Thai Side Walk ที่เมืองไทย
ใช่ ครับ
เราไม่ได้เล่นประจำตามร้านอาหาร นักดนตรีแต่ละท่านก็มีงานประจำของตัวเองอยู่
ครับครับ
มารวมตัวกันยังไงฮะ มา มา มาเขาเรียกมาซ้อมกันในวันหยุดหรืออะไรอย่างนี้
อืม ใช่ฮะก็วันอาทิตย์เราซ้อมกันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วันหยุดซ้อมกัน
มาซ้อมกันว่า
ครับ
เล่นเพลงนี้นะ แล้วไปแกะกันมา
ครับ
มาซ้อมกันมา
ใช่
Thai Side Walk มีงานเพลงของตัวเองด้วยด้วยไหมฮะ
มีครับมีมีมีทำเสร็จแล้วหนึ่งเพลงนะครับก็คือเป็นเป็นเพลงชื่อว่าทิวย่าไหวนะครับที่เขียนที่เชียงใหม่
ครับ ครับ
ครับ
เข้าโครงการนี้ยังไงฮะ
ที่ต้องเท้าความมาค่อนข้างยาวก็คือหลังจากกลับจากญี่ปุ่นผมทำกิจกรรม BLUEGRASS Jam ที่ตลาดรถไฟศรีนครินทร์ใช่ไหมฮะแล้วเราก็รู้จักกับเพื่อนฝรั่งเราก็ทำวงกันที่เล่าให้ฟังนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็บินไปญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่ง
อืม
แล้วปรากฏว่าพอไปครั้งที่สองเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จมีได้ทำรายการวิทยุได้ลงนิตยสาร Moonshiner ของญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็มีการ contact กับสมาคมดนตรี BLUEGRASS ของญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เราก็เชิญเขามาที่เมืองไทย
ครับ
ช่วงประมาณสักกุมภาพันธ์นะครับที่ที่เราจัดงานที่ที่ที่
ครับ เชียงใหม่
เชียงใหม่ก็เชิญเขาไปที่ที่เล่นที่มอเมโจ
ครับ
ต้องให้เครดิตอาจารย์กวางครับอาจารย์กวางเป็นคนลงเรี่ยวลงแรงหมดทุกอย่าง
อ๋อเขาเขาประสานงานด้วยใช่ไหมฮะ
ในการอยากให้ ใช่ฮะ
ไปรู้จักกับอาจารย์กวางชาวนาน้อย
รู้จักกันผ่านโลกโซเชียลแหละครับแล้วก็มันมี
อ๋อ รู้จักกัน
ใช่แล้วก็มันจะมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามี concept หรือว่ามีมุมมองที่มันคล้ายๆกัน
ครับ
ก็เลยเริ่มพูดคุยกันผมไปญี่ปุ่นเขาก็พยายาม contact กับผมแล้วก็ผมก็พยายาม contact กับเขาแล้วพอเรากลับมาเนี่ยเราก็เข้าไปที่ไทย พี บี เอส กันเราก็อยากจะทำคือผมอยากจะทำสารคดีที่เอาประวัติของนักดนตรี BLUEGRASS ที่เชียงใหม่เนี่ยมาทำเป็นเรื่องราวเก็บไว้กับไทย
อืม
พี บี เอส ก่อนเพื่อเป็นเป็น เป็นเป็นห้องเป็นหอเป็นเป็นข้อมูลข้อใช่แต่ปรากฏว่าเรายังเรายังกำลังเรายังไม่ถึง
เหมือนข้อมูลนะ ครับ
ทีนี้เราจะทำอะไรปรากฏว่า เพื่อนที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะพาเพื่อนๆจากสมาคมดนตรี BLUEGRASS บินมาเมืองไทยพอดี
ครับ
เราก็เลยคุยกับอาจารย์กวางว่างั้นเรา ขึ้นไปเชียงใหม่กันไหมเราไปจัดที่เชียงใหม่กันแล้วก็เลยเกิดเป็น
อืม
จี จี เอ็ม เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยเพลงของวง
โอ้โห คิดว่า Thai Side Walk เนี่ยน่าจะเป็น วงดนตรีกลุ่มหนึ่งนะครับที่พยายามถ่ายทอดเรื่องราวของดนตรี BLUEGRASS ออกไปให้คุณผู้ชมได้ฟังใน YouTube ก็มีใน Facebook ก็มีแล้วก็ Thai Side Walk ก็จะไปร่วมงานต่างๆเวลามีกิจกรรมที่เพื่อสังคมหรือแม้กระทั่งการรวมตัวของกลุ่ม BLUEGRASS ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับก็พยายามทำให้มันเป็นสังคมดนตรี BLUEGRASS ผ่านกลุ่มที่ชื่อว่า Little Grass in Town เมืองตวนก่อน Little Grass in Town ก็มีแจมครั้งหนึ่งที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ ครั้งที่สองเนี่ยอย่างที่บอกครับติดสถานการณ์
พูดถึงกลุ่มดนตรี BLUEGRASS ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันมีเยอะไหมฮะหรือว่ามีน้อย
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ชอบดนตรีแนวนี้มีเยอะ ประเด็นก็คือ
คนที่เล่น
ค่อนข้าง คนที่เล่นก็เยอะครับแต่ว่ากระจัดกระจาย
อ๋อ
ในการพอกระจัดกระจายแล้วเนี่ยมันรวมตัวกันยากเพราะนั้นเนี่ยพอเรามีโซเชียล เราก็พยายามค่อยๆรวบรวมคือค่อยๆค่อยๆดึงเขาเข้ามาในกลุ่มแล้วมันก็จะมีกิจกรรมคือใน Little Grass in Town เนี่ยเราทำกิจกรรมกันไปสองครั้งแล้วนะแล้วก็ทำที่ทองหล่อครั้งหนึ่งก็เป็นกลุ่มเพื่อนๆต่างชาติ
ครับ
Come from Alabama with a banjo on my knee, going to Louisiana to love for to see. Late no night day I left, the waiter what to die. Sun so hot for to die. Oh Susanna, don't you cry. Oh Susanna, don't you cry for me. I come from Alabama with a banjo on my knee.